ผู้กองแคทหน้าเก่าและหน้าใหม่เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับเรื่องหน้าเก่ากับหน้าใหม่คือ อดีตของ หน้าตารูปลักษณ์ของผู้กองแคทสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนะครับที่เป็นกระแสโซเชียลตอนนี้คือผู้กองแคทเนี่ยเป็นกระแสดังในตอนนี้มากๆและต่อเนื่องมากๆก็เลยต้องเอามาพูดถึงกันนะครับว่าเขาเนี่ยเลื่อนยศแบบไวมากที่ผมเคยทำคลิปที่แล้วไปเนาะว่ามีใครดันอยู่ตอนนี้ก็เหมือนมีการขุดคุยแต่ผู้กองแคทเองก็เหมือนมาโพสโต้ว่าฉันไม่สนใจฉันเก่งและก็พัฒนาขึ้นมาเองคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวก็ดันมาในส่วนนั้นซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขามาด้วยความสามารถหรือว่าไต่เต้าหรือเต้าไต่แต่ว่ามันก็เป็นกระแสโซเชียลก็เลยมาพูดให้ฟังกันนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวย้ำ keyword ก่อนนะครับหน้าเก่าตามภาพที่เห็นในข้างต้นนะครับก็หน้าเก่าตอน เข้าวงการใหม่ๆแล้วกันเป็นเด็กต่างจังหวัดเอาง่ายๆแล้วก็ตอนเข้าเมืองตอนมีเงินตอน เป็นศิลปินแล้วมาทำงานเป็นตำรวจเป็นอินฟูชื่อดังพอสมควรแล้วก็เลยเป็นหน้าใหม่ที่สวยงามขึ้นเยอะแต่ผมมองว่าจุดนี้มันเป็นเรื่องปกติเนาะ พวกเราเองก่อนจะมาเป็นปัจจุบันก็จะมีร่างเก่าเป็นธรรมดาแล้วก็ปัจจุบันก็มีทั้ง ครีมโลชั่นหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าฟิลเตอร์หรือการศัลยกรรมต่างๆไม่ว่าจะหน้าตารูปร่างมันก็ทำให้เราดีขึ้นได้ผมเชื่อว่ามนุษย์ธรรมดาหรือบุคคลสาธารณะอินฟูดาราต่างๆหน้าเก่า ก็เป็นแบบหนึ่งหน้าใหม่ก็เป็นแบบหนึ่งก็ตรงนี้ก็ให้ความเป็นธรรมเขาด้วยแล้วกันนะครับแต่ก็เข้าใจว่าก่อนจะมาสวยจะมาหล่อขึ้นได้อาจจะต้องมีเงินเพื่อไป ซื้อของมาดูแลตัวเองหรือว่าเอาเงินไปทำจมูกทำหน้าอกทำผิวหน้าทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจครับแต่ภาพที่โซเชียลเขาเอามาแฉเรียกว่ามาแฉดีกว่าพอเป็นกระแสทุกคนก็มาแฉเนาะก็หน้าเก่าก็เป็นแบบผู้หญิงบ้านๆเป็นเหมือนนักร้องลูกทุ่งประกวดตอนเด็กๆอะไรเงี้ยหน้าก็จะอาจจะวิธีการแต่งหน้าด้วยการแต่งตัวด้วยหรือว่าสีในภาพด้วยมันก็อาจจะดูแบบโทรมๆหน่อยหรืออาจจะยังไม่สวยเท่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โหทั้งแต่งหน้าทั้งผิวพรรณทั้งรูปหน้าทั้ง การแต่งตัวฟิลเตอร์อีกมันก็ดูสวยขึ้นเยอะแต่ประเด็นนะครับ อันเนี้ยเขาเอามาชี้เรื่องนี้นะครับแต่ประเด็นหลักๆก็คือทำไมเติบโตไวจังเลยใช่ไหมครับที่เราพูดถึงเดี๋ยวผมเสริมข้อมูลให้ก็คือ ตอนแรกเป็นเด็กต่างจังหวัดคนนึงใช่ไหมครับแล้วก็พอมาประกวด เวทีลูกทุ่ง แล้วอยู่ๆก็มีผลงานเยอะแยะมากมายมาเล่นละครจากวง โดยที่กว่าบางคนที่จะเข้ามาเล่นละครได้มันไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมครับจะเป็นนักร้องแบบในค่ายใหญ่ของGMM อะไรประมาณนี้ก็มาได้ยังไง ก็อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าวิธีไต่เต้าเขาเป็นยังไงเขาอาจจะมาด้วยความสามารถประกวดเวทีเล็กๆแล้วมีคนไปเห็นแววแล้วพามาดันก็เป็นได้หรืออาจจะมีอย่างอื่นแล้วก็มีเส้นสายในการดันประเทศไทยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้ามีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเขาก็สามารถไปยัดตรงนี้ยัดตรงนู้นยัดตรงนั้นได้แต่ประเด็นที่ทำให้ทุกคนคิดว่ามีคนดันอยู่แล้วก็มีภาพที่ให้เห็นว่าไปอยู่คู่ใครที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยมากๆหลายๆคนก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ายศที่เขาเลื่อนจาก ปกติตอนแรกเป็นนักร้องลูกทุ่งทั่วไปใช่ไหมครับมีผลงานการแสดงเป็นนักร้องมีผลงานกลายเป็นมารับราชการเป็น พนักงานราชการก่อนแล้วอยู่ๆภายในปีเดียวปีกว่าๆก็ได้บรรจุเป็นตำรวจ แล้วบังเอิญ มันเลื่อนยศเร็วเหลือเกินครับผมก็ร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกภายใน1ปีหมดเลย ซึ่งบางคนนะ บางคนนี่ตั้งแต่เด็กยันแก่ยังเป็นร้อยตรีร้อยโทยังเลื่อนยากมากอยู่เลยแต่อันนั้นเขาอาจจะไม่ทำผลงานหรือว่า มาจากใดๆที่มาอาจจะไม่ได้เรียนในร้อยหรือไม่ได้เรียนอะไรโครงการเขาหรือไม่มีผลงานอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับอาจจะไม่ได้พยายามด้วยตัวเองด้วยแต่อันเนี้ยมันก็ค่อนข้างชัดผมขออนุญาตผู้กองแคทนะครับมันจะค่อนข้างชัดว่าเฮ้ยต่อให้มีความสามารถมากขนาดนั้นน่ะ ทำไม มันมีในโครงการอะไรสักอย่างหรอทำไมมันเลื่อนเร็วขนาดนั้นและทำไม สภาครับ รัฐมนตรีต่างๆในสภาต้องแบบเหมือนอยากได้ตัวเข้าไปร่วมงานแย่งตัวเขาเรียกว่าแย่งตัวกันเลย แย่งตัวเพราะความสวย เหรอหรือว่าเพราะผลงานหรือว่าเพราะมีอะไร ที่ไป support เบื้องหลังอยู่หรือเปล่า แล้วก็พอจากนักร้องลูกทุ่งบ้านนอกคนหนึ่งขออนุญาตใช้คำว่าบ้านนอกนะสื่อเขาใช้มาแบบนี้ ก็อยู่ๆแป๊บๆก็มีรถหรูใช้ซึ่ง ยังไม่เห็นว่าผลงานมันดังโป้งป้างขนาดนั้นแบบ เป็นที่รู้จักในประเทศไทยแล้วมีเป็นพรีเซนเตอร์หรือมีคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมายแต่ทำไมมีรถหรูมีบ้านหรูเร็วมาก มันก็เป็นข้อสงสัยที่ก็พอฟังขึ้นว่าทำไมถึง เป็นได้แบบนั้นและทำไมยศถึงเลื่อนเร็วแบบนั้นทั้งที่ก็ไม่ได้มีผลงานอะไรที่ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนได้ขนาดนั้นอะมีความสามารถหรอก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่หรือเปล่าแต่ว่าภาพลักษณ์ความสวยงามอันนี้อาจจะเห็นชัดนะครับแต่ว่าทุกอย่างบางทีถ้าความเป็นธรรมเนาะ บางทีรูปลักษณ์คนทั่วไปอาจจะไม่สวยเท่านี้แต่ถ้าเกิดบุคลิกดีแล้วทำงานดีก็น่าสนับสนุนมีทหารคนหนึ่งที่ไปชายแดนที่เป็นพูดภาษาอังกฤษเก่งๆจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอย่างคนนั้นน่ะเขายังเห็นชัดเจนว่า มีผลงานตรงนี้ตรงนี้เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์เป็นโฆษกของทหารอะไรแบบนี้พูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ตำแหน่งเขาก็ไม่ได้พาสขึ้นมาปั๊บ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 อะไรแบบนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ดึงเข้ามาแต่ ไม่ได้แบบเฮ้ยทำไมมันดูเปี้ยงป้างเกินไปแต่ไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะครับเคสแบบลูกนักการเมืองลูกคนใหญ่คนโตที่ไปเรียนหลักสูตรพาสระดับเร็วๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้เรียนในร้อยแบบจริงจังมาแล้วก็ขึ้นมาเป็นตำรวจใหญ่ทหารใหญ่โดยที่ ไม่ได้ผ่านอะไรมาเลยดูยังไม่ได้มีความสามารถเลยก็ แปลกๆเหมือนกันแต่บางคนอะถ้ามาทางนี้แต่แบบดันตัวเองจริงๆคือเขาเรียกว่าอาจจะไม่เรียนสายตรงมาแต่บังเอิญพอรู้ทางตัวเองในช่วงแบบโตแล้วแต่พยายามผลักดันตัวเองพัฒนาตัวเองและมีศักยภาพในการมาช่วยประชาชนช่วยหน่วยงานจริงๆไม่ว่าจะตำรวจทหารหรือหน่วยงานไหน มีคุณภาพจริงๆมาพัฒนาจริงๆไม่ได้มาเก็บกินอะไรหรือมาเก็บอำนาจใดๆก็เหมาะสมที่จะมีในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกหน่วยงานมีข้อมูลหมดครับเราสามารถคัดกรองแล้วเอาข้อมูลมาชี้แจงแบบชัดเจนสมมติว่าผู้กองแคทเอาผลงานตัวเองมาปึ้งตรงเนี้ย เนี่ยฉันทำแบบนี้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  ทำแบบนี้เลยได้ก้าวพัฒนาขั้น ระดับชั้นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเร็วเพราะสิ่งนี้โอเคชัดเจน หรือถ้าเกิดว่าทางสื่ออยากชี้แจงว่าเอาทำไมเร็วขนาดนั้นมีผู้ใหญ่คนไหนมาดันก็อาจจะต้องยกมาเลยว่าทำไมใครดันดันเพราะอะไร แต่ว่าตรงนั้นนะมันก็เปิดยากเพราะว่าถ้าเปิดคนใหญ่คนโตก็โดนเล่นใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็เปิดกันได้เยอะมากขึ้นนะพอมีสื่อมีโซเชียลที่ ดีขึ้นแรงขึ้นแต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันก็ใช้ในทางที่ถูกต้องแล้วกันเนาะกลับมารอดูต่อไปครับว่าผู้กองแคทจะมีบทสรุปยังไงและผู้ใหญ่คนที่ดันอยู่เนี่ยจะเป็นใครยังไงและเหตุผลในการ เลื่อน เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวเอ็มจะทำว่านมาอัปเดตให้นะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม